เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา Ford Ranger และ Everest ก็ได้ออกรุ่นปรับอุปกรณ์ แต่ทีนี้ดูเหมือนว่าเนื้อหามันจะซับซ้อนมากกว่าที่คิด เราก็เลยแยกเป็นประเด็นที่ว่าเขาปรับตรงไหนไปดูกันเลย เริ่มแรกจะอยู่ที่กระจังหน้า แน่นอนว่าจะมีการปรับให้เป็นสีดำเงา เท่านั้นยังไม่พอโลโก้ Ford จากเดิมก็จะมาเป็นแบบสามมิติ ที่เรานั้นคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี มารอบนี้ก็จะเป็นแบบสองมิติ และมีแค่สีน้ำเงินเข้มกับขาวเท่านั้น และไม่ได้มีแค่กระจังหน้าเท่านั้น พวกชายล่าง มือจับประตู และกระจกมองข้าง จะมีการเปลี่ยนสีจากโครเมียมให้กลายเป็นแบบรมดำแทนนอกจากจะได้เรื่องความเท่แล้วก็ยังช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกด้วย ขณะที่ตัวไฟหน้าบางรุ่นที่เป็นไฟหรี่ก็เป็นไฟหรี่ตามเดิม แต่ถ้ารุ่นไหนเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วก็ตรงที่เป็นช่องว่างๆนั้นจะไม่มีเวอร์ชั่นตะข่ายอีกต่อไป ก็จะมาเป็นแบบเส้นแนวนอน แถมบางรุ่นย่อยมีการทำสีมาให้อีกด้วย ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆที่ทำให้ตัวรถนั้นน่าเบื่อน้อยลง นอกจากนี้บางรุ่นย่อยยังมีการอัปเกรดล้อใหม่ทั้ง เอ็กซ์ แอล เอส และ เอ็กซ์ แอล ที ก็จะได้ล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วที่ดูเหลี่ยมขึ้นกว่าเดิม และดีไซน์แบบนี้บ้านเรานั้นได้ใช้กันจะครบรอบปีหนึ่งแล้วมั้ง ส่วนรุ่น Wildtrak ก็ยังคงใช้ล้อลายเดิม แต่เติม accent ทำให้ดูอินเทรนด์ยิ่งขึ้น แม้จะเป็นรายละเอียดเล็กน้อย แต่ก็ทำให้ตัวรถนั้นดูดิบขึ้นได้อีก ส่วน Everest ก็จะมาพร้อมกับล้ออลลอยที่เปลี่ยนจากสีดำให้กลายเป็นสีเงินที่ดูลดความดิบลงมาหน่อย ส่วนรุ่น เอ็กซ์ แอล ต่อให้อัปเกรดเป็นเครื่อง วี หก ก็ไม่ได้ล้ออัลลอย แต่จะได้ล้อกระทะที่อัพไซส์เป็น สิบเจ็ด นิ้ว ส่วนแม่ยาง All Terrain ที่สามารถลุยได้ทุกสภาพถนน อีกทั้งล้อหลังก็จะมีดิสเบรกมาให้เช่นกัน เรียกได้ว่าอัปเกรดชุดนี้ขับขี่มั่นใจขึ้นอีกนิดนึง สีตัวรถก็จะมี สาม เฉดใหม่ให้เลือก เริ่มจากรุ่น Wildtrak ที่ตอนแรกก็จะมาพร้อมกับเหลืองอมส้ม Lux Yellow ซึ่งเป็นสีโปรโมท มารอบนี้ก็จะกลายเป็น Ignite Orange ที่เป็นส้มสดใสและกับ Ranger ยุคแรกๆ และยังสดใสกว่า Sedona Orange ที่ออกมาในช่วงแรกเช่นกัน ส่วนสีน้ำตาล Equinox Bronze ก็จะถูกตัดออก และแทนที่ด้วยสีเขียว Acacia Green ที่มีความสดใส นอกจากนี้ยังมีเขียวอีกเฉดที่ชื่อ Traction Green ก็จะมีความเข้มกว่าสีเมื่อกี้หน่อย ซึ่งจะสงวนให้กับ Wolftrak เท่านั้น หลายคนงงว่ามันคืออะไร เก็บไว้ก่อนนะครับนอกจากนี้สีน้ำเงิน Lightning Blue ก็จะไม่มีให้เลือกในรุ่น Wildtrak อีกต่อไป แต่สำหรับรุ่นย่อยอื่นนั้นยังคงมีอยู่ตามปกติ ส่วน Everest นอกจากจะมีสีน้ำตาลที่เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว ยังมาพบกับสีขาวเฉดใหม่ Alabaster White แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะปรับโทนจาก Arctic White ที่เราเห็นกันอยู่ในตอนนี้หรือเปล่า กลับไปที่รุ่น Wolftrak กันมั่ง แน่นอนว่าก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นย่อยที่งอกเข้ามา สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นนี้เลยก็คือการตกแต่งสีเขียวที่กระจังหน้าและตัวล้ออัลลอย และห่วงลากจูงที่ใต้กันชนหน้า หลายคนก็งงว่าการตกแต่งในภาพรวมมันคือรุ่นสปอร์ตปรับหน้าชัดๆ เอ้าแล้วรุ่นสปอร์ตจะอยู่ยังไงล่ะคำตอบง่ายๆครับก็เอาออกสิครับจบเลยแน่นอนว่าถ้าการตกแต่งมันซ้ำกันรุ่นย่อยไหนที่ไม่จำเป็นก็จะถูก delete ออกโดยอัตโนมัติแม้ภายในแทบไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรแต่จอเครื่องเสียงได้ถูกอัปเกรดใหม่จาก สิบจุดหนึ่ง นิ้วในรุ่นที่มีราคาไม่สูงนักให้กลายเป็น สิบสอง นิ้วทั้งหมดและด้วยเหตุนี้จึงทำให้ระบบปรับอากาศกลายเป็นแบบอัตโนมัติที่สามารถแยกฝั่งซ้ายขวาได้กันครบทุกรุ่นอีกด้วยแต่สำหรับช่องแอร์หลังแน่นอนว่าจะสงวนให้กับรุ่น สี่ ประตูเท่านั้นแม้บางรุ่นจะมีเวอร์ชัน Open Cab ให้เลือกแต่ถ้าเกิดอยากให้โดยสารสบายสูงสุดแล้วก็ต้องเป็นรุ่น สี่ ประตูอยู่แล้วจริงไหมครับขณะที่รุ่น Wildtrak ก็จะมาพร้อมกับออปชั่นใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้าที่จะเป็น Matrix แอล อี ดี กันครบทุกรุ่นซึ่งถ้าเกิดใครจำได้ไฟหน้าแบบนี้ Wildtrak บ้านเราก็มีแต่จะได้เฉพาะตัวที่เป็นเทอร์โบคู่เท่านั้นแต่งวดนี้ไม่ว่าจะซื้อแบบไหนก็ได้เหมือนกันหมดเลยอีกทั้งตัวลำโพงเองจะถูกอัปเกรดเป็นแบบ Bang and Olufsen ถึง สิบสี่ ตัวเรียกได้ว่าอรรถรสเสียงนั้นมาเต็มเลยทีเดียวแม้ว่าเวอร์ชันกระบะก็จะมีการติดตั้งระบบเตือนมุมอับด้านข้างและขณะถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วรวมไปถึงเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะแต่ในรุ่น Cab and Chassis ก็มีการติดตั้งมาให้เช่นกันหัวใจสำคัญก็จะอยู่ที่คานด้านล่างก็จะมีทั้งเซ็นเซอร์และตัวรับสัญญาณสำหรับระบบเตือนมุมอับนั่นเองเห็นได้ชัดว่าฟังก์ชันนี้ก็ต้องใช้เซ็นเซอร์ค่อนข้างซับซ้อนมากๆดังนั้นจึงต้องมีคานงอกออกมาเพิ่มอีกชั้นหนึ่งแต่ปัญหาก็คือถ้าเป็นกระบะสไตล์ออสเตรเลียนั้นไม่น่าห่วงเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นพวกตู้ทึบตู้อะไรต่างๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะติดยังไงให้ไม่รบกวนส่วนนี้อันนี้ก็ลองเสนอความเห็นดูนะครับมาดูฝั่ง Ford Everest กันบ้างและในรุ่นสปอร์ตก็จะมาพร้อมกับระบบเตือนแรงดันลมยางที่จะมีให้ตามคำขอของลูกค้าเช่นเดียวกับกล้องมองภาพรอบทิศทางที่งวดนี้จะได้ทั้งรุ่นสปอร์ตและรุ่น Tremor ขณะที่เบาะนั่งของรุ่น Tremor ก็จะมาเป็นแบบปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับปรับได้สิบทิศทางผู้โดยสารปรับได้หกทิศทางปรับอุณหภูมิร้อนเย็นได้เช่นกันและเบาะนั่งของรุ่น Active กับ Tremor ก็จะเลือกได้ทั้งแบบสองแถวห้าที่นั่งที่จะเน้นจุของสัมภาระมากกว่าแบบสามแถวเจ็ดที่นั่งซึ่งแบบนั้นจะเน้นขนคนมากกว่าส่วนขุมพลังอย่างที่รู้กันว่าเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซลเทอร์โบคู่กลับไม่ได้ไปต่อจึงเหลือแค่แบบเทอร์โบเดี่ยวเท่านั้นซึ่งมีกำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรและระบบเกียร์อัตโนมัติก็ถูกเปลี่ยนจาก หก เป็น สิบ จังหวะตลอดจนหัวฉีดใหม่ตลอดจนเปลี่ยนสายพานเป็นโซ่ราวลิ้นเพื่อความทนทานและมีให้เลือกทั้งแบบขับหลังกับขับเคลื่อนสี่ล้อส่วนตัวขับสี่หลายๆรุ่นก็จะถูกเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็น สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก กำลังอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิด หกร้อย นิวตันเมตรพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะและขอย้ำว่ารุ่นไหนที่ได้เครื่องยนต์แบบนี้จะได้เกียร์อัตโนมัติแบบไฟฟ้าและสวิตช์เปลี่ยนโหมดการขับขี่กันทั่วหน้าเลยรวมถึงระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็จะมีฟังก์ชัน โฟร์ เอ ที่จะเป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นและที่สำคัญสามารถขับขี่ในสภาวะฝนตกหนักได้นั่นเองส่วนเครื่องเบนซินเทอร์โบคู่ สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก EcoBoost ใน Raptor ก็ยังไม่หายไปไหนซึ่งจะมีกำลัง สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะขับเคลื่อนสี่ล้อ และสมาชิกใหม่อย่างเครื่อง สองจุดสาม ลิตร EcoBoost แบบ Plug-in Hybrid ติดเทอร์โบ ที่จะมีแบตเตอรี่ความจุ สิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่วิ่งได้ไกลสุด สี่สิบห้า กิโลเมตร กำลังรวมจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด หกร้อยเก้าสิบเจ็ด นิวตันเมตร แบ่งเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสิบเอ็ด นิวตันเมตร และมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยสอง แรงม้า พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ modular สิบ สปีด มีเฉพาะขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้น สำหรับทางเลือกเรียกได้ว่า Ranger ก็จะมีมากตามสไตล์รถกระบะ เพียงแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆ เครื่องยนต์ วี หก ก็จะมีทางเลือกมากขึ้น ส่วน Ford Everest ก็มีสมาชิกใหม่อย่าง Active ที่เป็นการนำรุ่น Trend และ Ambient ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นก็มารวมกัน และดูเหมือนว่าออปชันนั้นก็จะอยู่ระหว่างนี้ซะด้วย แน่นอนว่ารถเป็น model year สองพันยี่สิบหก ก็ต้องจำหน่ายในปีนั้น ส่วนเมืองไทยต้องมาลุ้นกันว่ารุ่นไหนได้ไปต่อ รุ่นไหนที่จะจบชีวิตลงได้แค่นี้ แต่ที่แน่ๆ เครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่ไม่มีแล้วนะครับ ส่งผลให้หลายรุ่นย่อยไม่ได้ไปต่อกันรัวๆ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าพอตัดเครื่องยนต์นี้ออกจะมีรุ่นย่อยไหนมาเสริม ตลอดจนออปชั่นต่างๆ และสีตัวรถที่จะมาลุ้นกันว่าจะได้เหมือนกับฝั่งออสเตรเลียกี่อย่าง และแต่ละอย่างมีอะไรกันบ้าง ต้องรอลุ้นกันหลังจากนี้เลยครับ คาดว่าภายในครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบหก น่าจะได้รู้กันว่ามีรุ่นไหนบ้างที่จะเป็นผู้โชคดี